คำคมสู่ชีวิตมั่งคั่ง สอง นี่คือการดูพิเศษเฉพาะสิ่งที่อยู่ในหนังสือ ฝัน ลงมือทำ แสดงผลลัพธ์ โดย Djamee Raphael แปลเป็นภาษาไทยโดย Chananthipat Klaassavakul ปลดปล่อยตัวเองจากสถานะเดิม และปลดปล่อยความรู้สึกที่แท้จริงในตัวคุณ คำคมเพื่อชีวิตที่มั่งคั่ง สอง คือแนวทางที่คุณต้องการ Djamee Raphael ช่วยให้คุณเปิดรับโอกาสในการเติบโตทั้งในด้านการเงินและชีวิตส่วนตัว เปรียบเสมือนแผนที่ที่นำทางคุณไปสู่เป้าหมายในฝัน ด้วยความพยายามที่เป็นรูปธรรม djamee สอนให้เราเปลี่ยนทัศนคติและการพึ่งพาตนเอง ความสำเร็จเริ่มต้นด้วยความฝันอันสดใส ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณพัฒนาชีวิตไปสู่อีกระดับ ผลลัพธ์จะพูดแทนคุณเอง ความสมบูรณ์แบบไม่ได้มาจากโลกนี้ แต่ความยิ่งใหญ่เป็นไปได้จริง มีจำหน่ายแล้วที่ quotes for a wealth living dot com.